การจะปรับตัวเข้าสู่สังคมใหม่ๆ เราต้องเป็นมิตรกับคนอื่น เพื่อให้เขาเปิดใจต้อนรับเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้น เช่นเดียวกับคลังปิโตรเลียม OR ที่ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยขึ้นอีกขั้น โดยมาตรฐานการก่อสร้างที่มีความปลอดภัยสูงสุด พร้อมด้วยระบบป้องกันอัคคีภัยเต็มรูปแบบ ที่มีการฝึกซ้อมมาอย่างสม่ำเสมอ ระบบป้องกันฟ้าผ่า กล้องวงจรปิดรอบพื้นที่ และระบบตรวจจับแก๊สรั่วที่มีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งมาตรฐานการดำเนินการที่ OR จัดทำเพื่อสิ่งแวดล้อมรอบๆคลัง ไม่ว่าจะเป็นบ่อดักไขมัน ระบบป้องกันน้ำมันหกล้นรั่วไหล และระบบแยกน้ำที่ปนเปื้อนกับน้ำมันก่อนปล่อยน้ำสู่สาธารณะ เพื่อให้คนในชุมชนมั่นใจว่าคลังปิโตรเลียม OR เป็นมิตรต่อสังคม และเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเพิ่มอากาศสะอาดให้แก่คนในชุมชน นอกจากนี้ OR ยังทำกิจกรรมอื่น ๆ ทั้งการมอบทุนการศึกษา เปิดพื้นที่คลังเป็นแหล่งความรู้แก่เยาวชน ช่วยเหลือในเหตุการณ์ภัยพิบัติต่าง ๆ ไปจนถึงกิจกรรมทอดกฐิน และประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เพื่อพัฒนาสังคม รวมถึงสืบสานวัฒนธรรมต่าง ๆ เพื่อให้คลังปิโตรเลียม OR เติบโตไปพร้อมกับสังคม ด้วยรางวัลที่เป็นเครื่องยืนยันการทำงานเพื่อสังคมอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็น รางวัลสถานประกอบการดีเด่น ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม รางวัลอุบัติเหตุเป็นศูนย์ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ไปจนถึงมาตรฐานรับรองคุณภาพ ISO และ OR ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการดำเนินการต่างๆ และนำเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปจนถึงการทำเพื่อสังคมอื่นๆ เพื่อให้คลังปิโตรเลียม OR เป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวของคนในชุมชนทุกคน ที่พร้อมเดินหน้าเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนทั้งในปัจจุบันและอนาคต